ไปโอเวอร์แล้วไม่สนใจ
โอ้ย ไม่สนใจแล้ว Hello everybody นี่อยู่กับช่องสักช่อง ใครได้ฟุตนี่ก่อนก็ลงช่องนั้น
ไอ้เหี้ยทำไมมันโอเวอร์ยังวะ
มึงก็ลดซิลด ISO เด
ไอ้สัส
ISO ลงพัทยานะครับ อยู่พัทยา
ทะเย
พัทยา
นี่
นี่ก็เป็นวันที่อะไรวันที่2ที่ยังไม่นอนนะฮะ คือเมื่อคืนเดินทางจากยโสธรมาที่พัทยา โดยที่ไม่ได้นอน ดูให้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูหน่อยว่า
ไม่
เอ้ย ท่านผู้ชมครับ มันค่อนข้างที่จะอันตรายน่าดูนะครับ
โอ้
โอ้มันร้อนครับมันร้อน มันก็จะมีเสียงสัตว์นะครับ ก็ เราอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอยู่ที่ศรีราชา พัทยานะครับ
อะไรพลังอะไรนะพลังสีราชาอะไรนะ
ก็ พลังศรีราชานะครับ ก็ที่นี่ก็ประมาณ7 โมงเกือบจะ8 โมงแล้ว ที่ยังไม่นอน คือ ผมอีกประมาณ2 ชั่วโมงผมก็ครบ24 ชั่วโมงที่ไม่นอนแล้วนะ รถแม่งโคตรเบียดเลยนอนแทบไม่ไหวนะฮะ ดูจะพูดนะฮะกี่ครั้งนะฮะ ดูกันนะครับนับด้วยใต้คอมเมนต์ว่าผมพูดนะฮะกี่ครั้ง รับเงินรางวัลไปเลยว่ารับ
ฮะ
ทุย รับไปเลยครับ1 นิ้วโป้ง ใหญ่ๆเลยกูให้เลย2 อัน
ตอนนี้บอกให้หนึ่ง เนี่ยบอกให้หนึ่ง
คนไทยชอบของแถมแถมให้
อ๋อ
คุณโชว์วิวให้คุณผู้ชมดูหน่อยว่าวิวพัทยาเป็นไง สวัสดีครับสำหรับคนที่ไม่เคยมานะก็ดูไปซะ ถ้ามึงอยากดูดีมึงก็ไปหาพวกฝรั่งถ่ายดีนะไอสัตว์ พวกกูถ่ายไม่ดีหรอกไอ้เหี้ย
ปวดไหล่แล้วเนี่ย
กูจะด่ามึงมึงมาด่ากูกูจะด่ามึงเพราะว่าทำไมมึงถ่ายกูถ่ายไม่สวย เรื่องของมึงไอสัตว์กูถ่ายเพื่อเก็บความทรงจำ
เออ
มึงไม่อยากดูมึงก็ dislike ไปไอ้ควาย report ไป นะก็มึงถ่ายไปด้านหน้าไปเลย
เออ
เป็นเวลากว้างของ ทุ่นนะครับสีม่วง คือ contrast กับสีมามาก ไม่ได้เป็นสีม่วงนะครับนี่รอบๆมันอาจจะเป็นแบบแนว เข้มๆหน่อยอันนี้มาแสงสุดฉาดเลยนะฮะสีม่วงแสงสุดฉาด กูเดาเลยในฟุตแม่งเสียงลมชัดเลยนะ ดูนะก็
นี่ระวังเอาไว้
เป็นเรื่องของ อย่างที่บอกครับเป็นเรื่องของตัดต่อก็ อ๋อ ผมนึกว่าเป็นเก้าอี้ตอนแรก นะครับใครอยากกินมะพร้าวก็ไปเอาที่เส้นเราเนี่ย ก็เดินไปนะ มึงถ่ายกูไปเนี่ย
เห็นไหม
ทะเลสวยนะ
ไหนทะเลโอ้โห
ผมบอกนะครับท่านผู้ชม ยโสเราก็มี
ทะเล
กูเนี่ยกูอยู่ยโสเนี่ยกูมีนะ ก็จะมีรถสัญจรไปมานี่ประมาณจะ8 โมงแล้ว ผมก็พูดไม่ได้นะครับเพราะ ไม่มีอะไรทำ ก็รอทุกคนที่จริงผมมากับครอบครัว ฝั่งเพื่อนนะฮะแบบเขานอนไปแล้ว ผมก็เลยมาเดินเล่น กับเพื่อนที่อยู่ที่ช่อง นะครับนี่คือร่มชูชีพอะไรนี่คือชูชีพนะครับ ไว้เผื่อมีคนว่าไม่น่าใช้ได้นี่แข็งชิบหายเลยท่านผู้ชม น่าจะใช้ไหมนะครับโคตรแข็งเลย
ได้ลองดูไหม
เหรอ ตอนนี้ผมก็รู้สึกคลื่นไส้มาก อยากจะฮากออกมา
เป็นภาษา
อันนี้ฮากเป็นภาษาอีสานแปลว่า แบบอ้วนนะครับสำหรับใครที่เป็นคนอีสานแล้วยังไม่รู้ ผมว่าจะแถลงไขให้ ตอนนี้ผมอยากซีฮากมากเลยคือสามารถคอมเมนต์นะครับว่า ในพัทยาเนี่ย มีชุมชนคนอีสานอยู่หรือเปล่า ถ้ามีก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้
อีสาน
สักช่องหนึ่ง ถ้าใครได้ฟูนี้ก่อนไปนะ มาดูครับดูโอ้แสงสวยนะครับเปิดท่านผู้ชมดูหน่อย
มันโอเวอร์มันไม่เห็นหรอก
อ้าวไอ้เหี้ยกล้องกูก็ไม่ดีนะ
เอามามันดีมัน ดูถูกลูกหมิ่นได้ไงวะ
ก็ประมาณนี้ครับก็มีหลายอย่างที่ให้ทุกคนดูนะ
เฮ้ยเขามีลานซ้อมเต้นแอโรบิกด้วย
จริงอ่ะ
นี่ไง
นี่ก็เป็นร้านซ้อมเต้นแอโรบิกก็เหี้ยแล้วนะครับ
ใครจะมาเต้น
คือ
เต้นดิ
เต้นก็เต้นเลย เยอะแยะมากมายบางคนก็มาเดินเล่น บางคนแม่งก็มาทำเหี้ยไม่รู้สองคนหน้าก็ระวังตัวไว้ด้วย
โจรเหรอ
ครับ
เฟี้ยวจัด
รู้สึกอย่าง คือผมอยากให้คุณดูมากเลยครับ คือผมไม่เข้าใจว่าเดี๋ยวดู
ดูเลย
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยชอบทิ้งขยะไม่เป็นที่นะ ไม่เข้าใจจริง คือต้องดูยโสเป็นตัวอย่างนะครับรู้จักโรงเรียนสามัคคีวัฒนานะเขาสอนให้คนทิ้งขยะแบบถูกที่ถูกทางนะฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ แต่ว่า
ทิ้งตรงไหน
ทิ้งลงพื้นแต่ว่าพอแดดลงนี่คือแม่งร้อนมากเลย
ร้อนแล้วเหรอ
เริ่มอุ่น ถ้าเริ่มอุ่น
อ๋อ
ครับ ก็พื้นที่ส่วนใหญ่ของศรีราชาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีคอนโดมิเนียมหลายพันล้าน
บาท
อาจจะเป็น บาทครับ ดอลลาร์มันก็เกินไป แต่ว่าผมว่าถึงนะครับ จากขนาดเศรษฐกิจของพัทยาแล้วเป็นศูนย์ความพิเศษได้ แล้วเพิ่งนะขอกันกูกำลังให้ความรู้อยู่ ผิดหรือถูกไม่รู้ใต้คอมเมนต์อีกทีนะฮะ
ช่องไหน
สักช่องโอ้แต่ผมเริ่มร้อนจากแสงแดดนะครับท่านผู้ชม คือ ไม่แต่ว่ารายละเอียดทุกคนจะผมลืมให้ทุกคนดูรายละเอียด พื้นตรงนี้นะฮะทุกคนมาดู เนี่ยพื้นแบบค่อนข้างที่จะมี detail ค่อนข้างที่จะแบบ มี detail เหมือนแบบข้อแบบแนว cyberpunk
ยังไง
อะ
ยังไง
มันพังนะ ทุกคนก็ ทุกวันก็ทำให้ชีวิตมีค่านะครับ
ยังไง
ปล่อยชีวิตไว้ทำแบบเล่นๆ
ยังไง
ถ้าคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำไปเลย มึงตื่นมามึงอยากชักว่าวมึงก็ชักไป ไม่ต้องสนใจว่าใครไม่ให้มึงชักว่าว
ถ้าไม่อยากไปโรงเรียนอะ
ไม่ต้องไป โรงเรียนไอ้เหี้ยก็อยู่ชีวิตอย่างนั้นแหละไอ้สัตว์
ไม่อยากทำงาน
ไปทำงานก็เกาะพ่อแม่มึงแดกรอมัน
แต่อยากมีเงิน
แต่มีเงินเหรอ ผมแนะนำให้คุณไปปล้นธนาคาร แต่ไม่รับประกันว่าคุณจะรอดจาก
รอดจากอะไรสังเตคืออะไร
สังเตไหม
เด็กยังไม่รู้
เดี๋ยวไม่รู้นะครับก็ พวกอยากรู้ใช่ไหมครับ ใต้คอมเมนต์คุณจะเจอพวกอวดฉลาดใต้คอมเมนต์เต็มแน่นอนนะครับ แบบว่าไม่ใช่แบบนี้นะครับ มันก็ไม่ใช่งั้นเรื่องของมึงไอ้เหี้ย ก็ไปติดตามเองแล้วกัน
เขาบีบแต่อะไร
ไม่รู้แต่ตอนนี้แม่งโคตรน่ากลัวจริงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชม จ้า ตอนนี้เราใกล้จะ ไม่ได้
ช่วย
ก็ใกล้ที่จะ เขาเรียกว่า สิ้นสุดมันสิ้นสุดนะครับเราก็ดีใจกันด้วย นี่จบ part แรกแล้ว นะ แล้วก็เดินไปกันต่อ ถ่ายอะไร
เนี่ยครับพวกแม่งรังแกเด็กครับพวกแม่งรังแกเด็ก ครับเป็นคน เขารังแกเด็ก นะเขารู้ตัวแล้วเขารู้ตัวแล้ว ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วย
กล้องไม่เห็นเลย
เมอร์เดอร์เหรอ
ทำไมกล้องมืดจังวะ
เฮ้ยอะไรวะ
เขาคงเขาไม่เชื่อพี่อะไรขนาดนี้วะ วิ่งตั้งแต่คืนเลย
ไอ้เหี้ย